ฝุ่นเยอะขนาดเนี้ย ฉันคิดห้าพัน อี เฮ้ย ตู้เย็นเหม็นขนาดเนี้ย ฉันคิดหมื่นหนึ่งแล้วกัน หยี สกปรก
เช็ดมันก่อนครับคุณพี่
คราบน้ำมันเกาะขนาดเนี้ย ฉันคิดสองหมื่น รวมๆแล้ว ก็เป็นเงิน ห้าหมื่นบาท
อ๋อ โอนให้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยไป <laughs>
นี่แกเชอ
ฉันโอนเรียบร้อยแล้ว
โอนเยอะดีนี่ เกินมาตั้งสี่พัน ที่แท้ เจ๊ใหญ่นี่นา <laughs>
ผิดแล้วแหละ นั่นเป็นค่าชดเชย จากฉันต่างหาก ไปกันเถอะเชอ
นี่พวกแกสองคนเป็นใครเนี่ย เข้ามาในบ้านฉันได้ไง
จัดการ
เอ้ยทำอะไรอะพวกแกทำอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะทำอะไรอะ อาร์ตจัดการสิ เอ้า ไอ้อาร์ตเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะพวกแกทำอะไร บอยหยุดไง
หยุดเหรอ
โอ๊ยโซฟาเฮ้ย
นะ
นั่นมันโซฟาฉันโอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดบอกให้หยุดยังไงเอ้า หยุดหยุดเดี๋ยวนี้